หนึ่งเปิด
เข้า เบ้ได้วิเบ้ได้ถึงเบ้ได้
ชิดหน่อย
ร่วมไม่หาไม่เจอ จะร่วมดีแล้ว
ดิดดิดดิด
ร่วมไป หนึ่งไหม
เลยกูนำเยอะกูนำเยอะ
โอ้โห ฝากร้อย
ลืมแล้วลืมแล้ว
เวทเวทละการที่เห็นเวทละการที่เห็น เวทละการที่เห็น
ไปตายนะหยอกไปตาย
เวทละการที่เห็นไปการเห็นไปการเห็นเวทเห็นไปการเห็นเวทเห็นไปการเห็นเวทเห็นอย่าปาอย่าปาอย่าปาอย่าเดินไปปาอย่าเดินไปตาย
วิ่งมันมีวิ่ง
ไปวิ่งออกไปเราเต้ไปทำเราเต้เราเต้ไปทำเลยเดี๋ยวเสียเวลาเราเต้ อาบ้านเราเต้ปาไปชวนปาไปชวนเลย
ต่อไม่
ชวนแล้ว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 มีใครอีกไหม
ไม่ไอเคอิมให้เรียบร้อยเคที่เราผ่านมาคนนั้นคนนั้นผ่านมา
เข้าเข้าเข้า
เคอิมนะบองฮอกกิ้งฮอกกิ้งรอฮอกกิ้งรอ บองเตรียมนะบองเตรียมนะฮอกกิ้งไหมสามสองหนึ่งมองขึ้นดิขึ้นได้ปะ
ไหลไม่ออกไหลไม่ออก
ไหลไม่ออกนะมองขึ้นเลยขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลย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 ฮอกกิ้งออกนะเมงถอยมาเมง เมง
ยี่แม่งไหล
หมด
ตายอยู่ขึ้นไปต่อยต่อขึ้นไปต่อยต่อขึ้นไปต่อยต่อขอเบสขอเบสขอเบสเคที่ขอเบส
ตายตาย
ตายตายอยู่ตายอยู่
ปากกายตายปากกายตาย
ถ้าเราเรียกกันถ้าเราเรียกกันเลยนะเพื่อนถูกปะอย่าให้วิเวทยืนเด่น อย่าให้วิเวทยืนเด่น สอนสอนสอนดีเยอะดีเยอะดีเยอะกูตัดอะไรกูแทกอะไรกูพูดแรงมันอยู่ขอเบสที่ดึงขอเบสที่ดึงขอเบสที่ดึง ขอเบสที่ดึงกูพูดแรงมันอยู่ที่เยอะมันเข้ามา มองรอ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 เดินหลุดมาก่อนกูแทกแรงอยู่นะ ตกแรงอยู่นะ
ในหน้าหน่อย
ไหล
พี่ตีเล็กในหน้าให้หน่อยนะพี่ตี
ไอ้ ขอทำหน่อยเดินซ้อมกูหน่อยเพื่อนใจเย็นใจเย็นให้มันเดินมาใจเย็นขอเบสที่ดึงขอเบสที่ดึงขอเบสขอเบสก่อนนะขอเบสก่อนนะฟังรอรอมองเตรียมนะสามสองหนึ่งมองขึ้นขึ้นฟู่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 เลยขึ้นฟู่เลยต่อยฟู่ต่อยฟู่ในตรงปั๊มหน่อยเลือดปั๊มเลือดหน่อยปั๊มโป๊ะ โดนอะไรถอยขึ้นมาเอถอยขึ้นมามองประจำที่ประจำที่ประจำที่
ตามหน่อยตามหน่อย
มองประจำที่เลยประจำที่เร็วเร็วประจำที่ ประจำที่เร็วประจำที่บาทคุณนับไปไหนบาทคุณนับไปไหนคุณนับไปไหน
ไหลไหลแถบได้หน่อยดิพันสามอ่ะ
ตายตายนะ
ตั้งตายไว้
ไหลแถบได้หน่อย
บอกเลยหน่อยมองคำหน่อยคำตัวหน่อย
ซ้อมอยู่เลยยกฟอนบานเลยติด
ยกไปยกไปยกไปกูแรงกูแรงล่างอยู่เก็บไปเก็บไป
คำมาชี้หน่อยคำมาชี้หน่อย
จับเฟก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 
แรงนะกูปิด
เดโวเดโวตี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 กูนี่กดแล้ว
ตายปากกายตายปากกาย
ปิดปิดแรงปิดแรง
ยกแรงดูแลนะ
เอาเลยหรอก
เราอยู่บ้าน
ลุกละเดี๋ยว
แล้ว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 เข้ามาต่อยหน้าวาร์ปต่อยหน้าวาร์ปดิน้องเดียวออกขุดหน้าหน่อยออกขุดหน้าหน่อยเข้ามาต่อยหน้าวาร์ปดิหน้าวาร์ปดิหน้าวาร์ปดิเรื่อยไปหน่อย
ความจ่ายแทนอยู่นะเอาที่ต่อ
ฟังฟังฟังกูนันกูนันกีแลนโฟนหลังมานะโฟนหลังไม่มีแลนนะแฟนเห็นป่ะแฟนกูนะแฟนโฟนอยู่แฟน แลนอยู่นะแลนอยู่นะปั๊มมันเดียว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 ปั๊มหมดยัง ถอยออกมาได้เพื่อนถอยมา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 เลยถอยมาถอยมาจะหมดแล้วถอยมาถอยมาก่อนถอยมาถอยมาถอยมาถอยออกมายาวๆยาวๆหน่อยยาวๆไกลๆหน่อยเพื่อนไกลๆหน่อยผมถอยมาเออ
ไอ้แทนตายนะไอ้แทนมันตายแทนมันตาย
ถอยมาถอยออกไปยืนอย่าอยู่หน้าไว้แบบนั้นเพื่อนอย่ายืนหน้าไว้สองหนึ่งเข้ามา อ๋อบีปีฝั่งตรงข้ามมาเลยนะอ๋อ กำลังแรงกำลังแรงแรงแล้วแรงแล้วแรงไม่ออกว่ะ
ต่อแรงได้ป่ะพี่ต่อ
แรงตัดแรงตัด
มีคนแรงแล้วนี่
มันไม่มีแรง
แรงอยู่นะแรงอยู่นะแรงอยู่นะฟังนะเดี๋ยวเดินเข้านะสามสองหนึ่งเดินเข้ามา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 เดินเดินมาเดินมาขอโดนดิสเกคิเบสหน่อย ตากี่ตากี่ครั้งหน่อยโบหน่อย
กดปานาเซียเพื่อนเดิน
เดินมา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 เดินเข้ามาสวยตกตกแหวตกคนเดินไม่ออกเลยสัตว์เอ้ย
ติดมอง
เข้ามาเข้าไหนเข้า
แล้ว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 
ต่อยต่อยฟังสามเดินแล้วต้องเดินสามผมเดินเข้ามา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 เดินขอแล้วเดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วได้แล้วเดินเข้ามาเดิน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 ไม่ค่อยไม่ค่อยค่อยโอ้ไม่มีเรียกเรามีเรียกเดินเข้าไป
เตะตาย
เดินเข้าไปเดียวส่งอยู่ส่งอยู่มองข้างหลังเดินหน่อย
มองหลัง
โอ้โหต่อยเยอะต่อยไม่ทัน
เดินมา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 เดินขึ้นมากูส่งให้กูส่งให้เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาชนชนโซนมันเลยชนโซนมันชนโซนมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากูตายนะ
ทางขวานะใครอยู่โอ้แม่โอ้
กูได้กูได้หยุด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 โอ้ยกูตายเลย
โว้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 หวานหวานหวานเพื่อนหวาน
กูตาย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 
อย่าเดินนะพยายามอย่าเดินเพื่อนเข้ามาอยู่เฉยอย่าเดิน เข้ามาต่อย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 หน่อยเข้ามาต่อย
ตายแล้ว
ดิดมองหมดเลยกูดิดมองได้หมดมองที่ออกมาไม่ได้แรงก่อนแรงเดียวแรงเดียวตีตัด แรงเดียวดิดได้หมดกูดิดได้หมดเลยผมสั่งโทษ เอาให้หมดแม่ว่าเอาให้หมด เอาให้หมดนะจะหมดแล้วปอเทพปอเทพ จะหมดนะเล่นเล็งหน่อยนะเล็งหน่อยนะเพื่อนเล็งหน่อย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  โอ้ตายที่ไม่ถึงแม่งไม่ปล่อยจนรอกูไหวเหี้ยถอยมา
ออกเลยออกมาออกมาออกมากดพาเซียออกด้วยกดพาเซียกดพาเซียออกมาก่อน
ถอยมาเลยถอยมาไกลๆเลยถอยมาไกลเลย
หน้าวามันน่าจะเหลือเอามันตายเยอะป่ะ
ตามก่อนแล้วพี่
เดินเลยเดินเถอะเอเดินเถอะเดินเถอะมันน้อยมันน้อยไอ้เหี้ย
เยอะเยอะ
ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเพื่อนไหลเข้ามา เอไหลเข้ามาไหลเข้ามาเอกูมองให้อยู่เอแรงไปนะเอแรงไปนะกูมองได้หลายตัว
ไม่ได้ดิสเลยอ่ะ
ตายตาย
ดิได้หมดกูดิได้หมดแรงเดียวเอแรงเดียว เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเดินอย่าหยุดอย่าหยุดได้เอเดินอย่างเดียวเออย่าหยุดเอ้ยเดินขึ้นมาเอเออยู่หน้าคุณเลยเดินขึ้นมาเดินเดินอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเดินขึ้นมาเดินขึ้นมากูมองได้หลายตัวเดินขึ้นมา
ตายนะตาย
เดินขึ้นมาอย่างเดียวเอแรงได้ปะ มองชิ้นหน้าอย่างไรเหี้ยเดินขึ้นมาอีกเร็วขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกแล้วคุยมองได้หลายตัวหลายตัวมากสามตัวแล้วเอตอนนี้ขึ้นมาอีกเพื่อนขึ้นมาอีก
นอนกลางลงแล้ว
ทับกูทับกูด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 ู
เดินขึ้นมา
หยุดหยุด
อยู่เฉยอยู่เฉยพอพอพออยู่อ่านเรียกอยู่อยู่เฉยอ่านเรียกอยู่
สวยเอ้ยหยุดดิหยุดดิ
อยู่เฉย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 คุยมองได้อยู่นะเสียงมาตายเสียงมาตายตายเหี้ย
อารมณ์เยอะอารมณ์เยอะอารมณ์เยอะ
มันก็ตายเยอะนะเพื่อน
เยอะเยอะ
เติมเลยเติมเลยเติมเลย
เยอะ
เลยละ เดินเดินลง
เอาเลย
เข้าเข้าเลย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 เข้าแล้วแล้วไอ้ขวาขวาแล้วนะวะขวาแล้วนะวะขวาแล้วนะวะเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาอีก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 เดินเข้ามาเดินเข้ามาดิมองหมดแล้วเดินเข้ามา
หน่อยเฮ้ยขุดน้ำหน่อยนะขุดน้ำหน่อย
แล้วซับซับผมเด็กเด็กครับผมเด็กครับผมเด็กครับผมแรงขวาแรงขวาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาฟังไหนโบลงก่อนนะไม่ต้องขึ้นไปหินนะอย่าเพิ่งขึ้นหินนะอย่าเพิ่งขึ้นเดินมาเดินมาไปก่อน
น้องมันน้อย
เดินผ่านมาโบก่อนนะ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 อย่าพึ่งนะครูแกนมาทับลงมาให้หมดแล้วโบมาทับลงมาให้หมดแล้วโบแล้วแกนอย่ายกแรงให้เอาไปแรงของเราแฟนได้ไหมแฟนโบขึ้นมาทับให้หมดตรงนี้ทับให้หมดทับให้หมด
ไหน ตายตัวนึงพี่ตาย
ไปลงไปลง
ไปให้หมดแฟนอยู่ป่ะแฟน
ไปลง
ตายนะ
ไปลง
ยกให้แล้วยกไหนขึ้นหินไหนขึ้นหินแล้วไหนขึ้นหินโฟลักขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกไหนขึ้นหินไปแฟนได้เลยเพื่อน แกกูแกแกไปนะกูแกแกไปนะมันมีแฮนเซอร์บนหินตัวนึงมองขึ้นไปทำบอลบนหินตัวนึง แฟนเร็วอยู่ว่าแฟนกูพยายามยกให้อยู่แฟนกูยกให้แล้วเพื่อนกูยกให้แล้ว ยกให้อยู่นะดีกันเยอะดีเยอะดีเยอะแฟนขึ้นมาข้างบนกูแฟนเอาตัวกูแฟนมาแฟนมาแฟนมาเอาตัวกูมาเว้ยไป ไอ้คิมเอาแฟนเอาแฟนให้อยู่เอาแฟนให้อยู่ ตีไปตีไปหมดแล้วหมดหินแล้วเพื่อนหมดหินแล้วเสกไปดีข้างนอกไปดีข้างนอกสวยเปลี่ยนชื่อโอมา
ชนะชนะโอ้
กูหัวกูบอก
เดินมาสวยนะเดินพอ
โอเค เดี๋ยวมานะเข้ามาช่วยดิเอช่วยดิเอช่วยดิเอช่วยดิมองขึ้นเลยมองขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวผมให้ขึ้นเลยมองขึ้นเลยขึ้นเลยแทงเลยนะเลยนะ เดี๋ยวคิดเยอะหน่อยคิดเยอะหน่อยออกไม่ได้เนี่ยออกโดนตีไหนเนี่ยข้างบนเนี่ยได้อยู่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 นะ
ไปสอนตัดที่สอนตัดนะตัดนี้ตัดนี้
เออหัวตกแรงหมดเลยมองขึ้นเนี่ยขึ้นไหนที่ขึ้นไปต่อยต่อขึ้นไปต่อยต่อขึ้นไปต่อยต่อหัวตัดเหมือนกันขึ้นมาต่อยต่อ ขึ้นไปต่อยต่อ
เออตายเยอะ
เอช่วยดีเยอะเอ
ข้างนอกโคตรเยอะ
ดีเยอะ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 มองรอมองรออย่าเพิ่งออกรอ สามสองหนึ่งขึ้นขึ้นเลยขึ้นต่อยขึ้นต่อยก่อนขึ้นต่อยก่อนถอยมาถอยมาปล่อยถอยมาถอยถอยมาถอยมาถอยมาออกแบบออก
จ่ายแทงอยู่จ่ายแทงอยู่
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมามองลงมาต่อยต่อยต่อเหมือนเดิมมองโซนสองเหมือนเดิมที่กูบอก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 ไหนฟรีปล่อยเข้าไปสวยออกทางสวยมาก
ไอแชมป์ดึงแรงออก
ถอยมาถอยมาเดินออกเดินลงมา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 เดินมาตามกูมาตามกูมาตามมาเร็วๆคนหลักเดินลงมาก่อนเอ
ไม่มาไม่ตายแชมป์
ตัดข้ามอยู่เพื่อนตัดข้ามอยู่ตัดข้ามไม่อยู่ตัดข้ามไม่อยู่ตัดข้ามไม่อยู่สอนแรงโด่งเดียวพอเอาโด่งคันพอนะสอนถอยสอนถอยเอื้อมาต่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 อยโด่งคันมันเรียกคาโดง แต่ด้วยได้บ้างแฟนดูแลให้แล้วแฟนได้ได้ไหม
ไม่ได้
แรงแรงมาแรงนะกูกูตัดเองกูตัดเองกูตัดเอง
ตายตายตาย
กูแรงตรงหลังขวาล่างกูแรงตรงขวานะจริงขวาไปที่นึง
ยัดคนหน่อยไม่มีคนไม่มีคน
ตายตาย
กูแกงมาแกงขวาล่างมาแกงขวาล่างมาแกงขวาเราต้องชนะขวาเพื่อนเราต้องชนะขวาเราต้องชนะขวาคุณเพื่อนมาเล่นกันได้เพื่อน
ตายตายตายกำลังตายตาย
สาม สองหนึ่งเข้ามา กินแถบมองที่แถบไม่เพื่อนทำไมไม่มีมองที่แถบเลย
จะคิมซับ
กูวางนะเดี๋ยวเดินเดินนะ
อยู่นะย้ำย้ำ
สามสองหนึ่งเดินเข้ามาเดิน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 มาเดิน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 เข้ามาเดิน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 เข้ามา
มาไว้เสก
เดินเข้ามาทับกับมันมาข้างล่างทับกับมันข้างล่างให้หมดเลยมาทับข้างล่างให้หมดมาตั้งไฟล่างก่อนสอนดูเปล่า
จ่าวีอยู่นะจ่าวีฝั่งนู้นอยู่
ขอแรงไฟล่างนะทำไว้ก่อนใจเย็นแล้วเคลียร์ตรงนี้ก่อนต้องเดินเข้าไปเลยเราไม่มีแรงเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลยมันไม่มีเรียกเดินเข้ามาเดินเข้ามาสอนแรงนะเดินเข้ามาแทนเพื่อนกูดิกูดิฟังดิน้องเดียวเตะเพื่อนดิน้องแรงอีกสอนแรงอีกเดินเข้ามาเพื่อนเดินเข้ามามันมีเรียกนะ
ข้างหลัง
แชมป์แชมป์กับเปียก save ตัวเองนะเพื่อน save ตัวเอง save ตัวเองหน่
เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหนกู
เข้ามาเดินเข้ามาหน่อยเดินเข้ามาเดินเข้าบังหน่อยเดินเข้าบังกูดิหน้าอยู่นะเดินเข้าบังกูดิมองได้หมดเลยเดินเข้าไปเดินเข้าฝ่ายมันเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดิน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 มาเดินมากูดิได้เยอะมากมันตกแรงนะแฟนเดินมา ฟางเดินขึ้นมาหิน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 ก่อนเดินฟางด้านขวาด้านขวานะอย่าเพิ่งขึ้นหินด้านขวาด้านขวาเราก็ไปแลนแล้วก่อนเราก็ไปแลนแล้วก่อน
นะกูแลน
ไหนได้หินไหมสอนแลนหินก็ได้สอนสอนแลนหินไปนะสอนแลนหินไหมไอ้แฟนเล่นได้บอกแฟน แฟน
ตอนไม่ออกไม่มีโวตอน
กูอ่ะกูมึงอ่ะมึงอ่ะมาช่วยดิเจ้าด้วยกูอ่ะกูอ่ะตัดดีเยอะที่เหลือมันดีเยอะเลยมันดีเยอะแลนไม่ออก
ไม่เลยเลย
ตัดอยู่กูตัดอยู่
เจอกูแหลมกูเด่นว่ะ
อ่ะวีอยู่นะ
โชมหน่อยโชมนะใจเย็นใจเย็นออกออกออกลูกหาแล้วหลุดนะประเด็นไหนเข้าไปไหนเพื่อนรอรอมีไหนรอไหนเราขึ้นนะสามสอง หนึ่งไหนขึ้นขึ้นนี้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 ไปมองขึ้นคนตัวเลยคนตัวก่อนอย่าติดมุมนะถอยถอยมาถอยมาถอยถอยถอยคือถอยดิ
เด็ก
ไปไม่ได้พี่พี่โจ้หลังให้หน่อยพี่โจ้หลังให้หน่อยพี่โจ้หลังให้หน่อย มาตรงกูมานี่แล้วพี่มึงเลือกปล่อยเลือกปล่อยพี่โอ๊ตออกเลือกปล่อยนะเพื่อนเลือกปล่อยนะเลือกปล่อยนะเลือกปล่อยนะเลือกปล่อยคูโวคูโวที่ก่อนเดินมาตามตามมาตามมาคูโวทิ้งได้
ตายนะ
คูโวทิ้งได้ทิ้งได้ทิ้งได้มาเลยปล่อยคูโวมาพี่โอ๊ตมาวนมาวนมาวนมาพี่โอ๊ตมา
ตั้งตั้งกลางเลยตั้งกลาง
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ได้ได้อยู่มันไม่ไหนไหนที่เหลือที่สองตัวเพื่อนได้ได้แฟน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขา
มีใครเซฟพี่ป่ะ ตายดูตายดูมีใครเซฟ
ขอตามไปนะเซฟตี้พี่ต่อตี้คิมตี้ไปหลังขวามา
ไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอก
ตาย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 
เอตัดเอตัดเอตัดนะเอตัดนะไม่มีร้านเอตัดอีกทีนิดนึงนิดนึงเพื่อนนิดนึง
ตาย
ตัดไปมีคนตัดอยู่มีคนเซฟโอ้โหสองหนึ่งเข้ามาโดดกินแถบไปนะ แรงนะแรงนะใจเย็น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 ฟังนะไหนมึงเห็นโซนที่ที่กูแกมันยืนป่ะสามสองหนึ่งเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาไหนขึ้นโบกูแกมันโบกูแกมันต่อยกูแกมันพอ แรงไปก่อน
แลนต่อหน่อยรอต่อหน่อยแลนต่อ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วข้างล่างให้แล้วข้างล่างให้อยู่แล้วข้างล่างให้อยู่ข้างล่างให้อยู่มาตั้งนี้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 ลงมาตั้งเร็วเร็วลงมาตั้งวงสุดเลยทีทีโคนเห็นไหม เดินเข้ามาเดินเข้ามาอ่ะมีเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามา
รัวได้แพ้
เดินเข้ามาข้างหลังเดินขึ้นมาทับกูหน่อยเพื่อนเดินขึ้นมาเดี๋ยวส่งต่อมาเดินขึ้นอีกเดินขึ้นแรงส่งอยู่นะบังกูหน่อยนะ
ดูมอง
เดินอยู่นะแรงส่งอยู่นะดิต้าไปสอนดิต้าไป แรงอยู่นะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆผีผีมาตกคนนึงผีมาตกคนนึงในดงเรา
ตายพี่ตาย
เดินขึ้นมาเดินขึ้นอีกแพนเซอร์ดิมาหน่อยดิไปก่อนดิไปก่อนไปก่อนเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินเข้าไปหาดงมันนะเพื่อนเดินข้างหลังเราเดินหน่อยเพื่อนเดินเข้าไปหาดงมันแพนเซอร์ เดินขึ้นมาอีกเดินเดินขึ้นมาเบสขอเบสเจ๊คิมขอเบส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 
ไปอยู่
แลนอยู่แลนอยู่เดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาทับลงมาเลยมาทับลงมาดิมาทับลงมาดิเดินทับลงมาให้หมดเดินทับลงมาเดินขึ้นมา
มองเยอะดีมาเยอะมาดูได้ป่ะ
ไปอยู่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 ลงลงลง
วางลงมาทับมันนะทับมัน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 แสนไอ้โผล่โผล่วีเล่ให้เล่นได้แรงก่อนแรงแล้วแรงเดินมาขวาทับมันนะทับมันนะทับมันไหนโบเดี๋ยวมึงหินไหนโบเดี๋ยวมึงหินขอเบสที่จะหินไหนโบเดี๋ยวมึงหินแสนได้บอก
ตายแล้ว
ไหนขึ้นหินไหนขึ้นหินโซลาตามมาไหนขึ้นหินไม่ขอแรงหินนะเดินขึ้นมาทับมันดิเดินขึ้นมาทับขวาบนขึ้นมาขึ้นมาเดินขึ้นมาหน่อย
หินมันตาย
เขาตายเยอะต่อยมึงทำบอลต่อยอย่างนี้เรื่อยนะมึงทำบอลต่อยอย่างนี้เรื่อยนะทำบอลต่อยเรื่อยนะพีตัวนี้ข้างล่างตัวนี้เห็นเปล่า
ไม่ได้โวเลยนะไม่ได้โวเลยนะ
ตายตายตายคือตาย
โอ๊เล็กมาเหรอ
ตาย
ตายตายตาย
แฟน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 ไปยืนแฟนฉีกยืนแฟนฉีกยืนแฟนฉีกยืนไปยืนไกลเลยเพื่อนไปยืนไกลเลยแฟนไปยืนไกลเลยไปยืนไกลเลยแฟนมึงเล่นแฟนมึงเล่นมึงเล่นไปกูกูยืนอยู่ยืนอยู่เหมือนกัน
พี่ฉีกไปไปที่อ่ะตายตายตายแลนต่อไหนแลนต่อไหนตายตายตาย
เอ๊ะกูแลนเองกูแลนมึงที่ใต้กูแลนเองกูแลนเองกูแลนเองมึงที่แคนเซอร์ไปมึงที่แคนเซอร์ไปกูแลนเองกูแลนเองกูแลนอยู่กูแลนอยู่นะ แลนไปแลนไปเลย มามาขึ้นมาเล่นต่อยมันเดินเข้ามาต่อยต่อยอย่างเดียวมองมันโดดมาในลงนะต่อยต่อยอย่างเดียวต่อยออกมาอย่างเดียวต่อยออกไปอย่างเดียว
เขากี้มาอยู่
แป๊บนึงมันมองไอ้เหี้ยเซียนดุ๊กเนี่ย
บอลแล้วติดบอลแล้วติด
เดินได้เดินได้นะถ่ายแถบแล้ว
ติดบอลแล้ว
เดินไม่ได้เหี้ยติดแถบว่าไปแบบมัน
เข้ามา แป๊บนึงกินถักก่อนนะเดี๋ยวเดินไปเจอข้างล่างนะเดินมาเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
หยุดไฟล่างก่อนหยุดไฟล่าง
หยุดหยุดหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะคุณโดนดินนะใจขึ้นขอเบสหน่อย
ขุดขุดทางขวาได้หรอขุดทางขวาเออนั่นยืนยืนทำไว้
วอวอวอใจเย็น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 โก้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 เอไปเล่นมึงไปกินไปไปตัดแลนมันไหลโบคำไปบอลขึ้นต่อย ตัดแลนตัดแลนตัดแลนมันหน่อยตัดแลนมันหน่อยตัดแลนมันเสียงที่เหลืออีกนะกูแลนอย่างเดียวนะกูแลนเดียวจะกินความผมเดียว
ไม่มีโดนนะไม่โดนนะเล่นไป
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาอีกได้ป่ะเดินเข้ามาอีกเดินเข้ามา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 เดิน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 หน่อยเดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินเดินมาเดินแลนอยู่เองขอไปที่นึงเองขอไป แลนอยู่นะแลนอยู่นะ แลนอยู่นะมาเลยขึ้นมาบ่าไปเดินขึ้นมาอ่านให้อยู่ตรงไหนบอกนะอ่าน
อยู่อยู่ตรงนี้
หยุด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 สอนอ่านเลยขอไปที่เจ๊หยุดสอนนิดนึงกูเห็นอ่านมันกูเห็นนะกำลังซ้อมอยู่กำลังซ้อมอยู่ซ้อมอยู่กูตายเฮ้ย
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
แลนก่อนสอนแรกก่อนสอนแรกเดินเข้ามาไผ่ดงมันไผ่ดงมันเดินมาสอนแรกนะสอนแรกนะผมไม่นี่
แลนแลนรัวๆก่อนแลนแลนรัวๆก่อน
เดินมาเดินเข้ามาทับโฟนมาเลยทับโฟนมาเลยทับโฟนมาเลยเข้ามาเสียมึงทิศนะให้คนแลนแลนไปทับหน้ามาเลยเร็ว
ต่อไป
โบแซให้ได้โบแซให้ได้เช
เจโวหน่อยเจ
ยกแรกแล้วไม่มีแรงเพื่อนไม่มีแรงสปอร์ไม่ได้ละแฟนไหนโบอะไรเพิ่งขึ้นดิอย่าเพิ่งขึ้นดิโบก่อนนะโบก่อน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 โบ
แกนออกแกนออกแกนออก
ยกแรกเดี๋ยวให้มีแรง
ไอ้มันตายนะมัน
มีข้างล่างนะเดี๋ยวกูยกแรงกูยกเองนะกูยกเองนะกูยกเองนะกูยกเองแฟนเลยได้แฟน
ตีแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไหนขึ้นดิไหนขึ้นดิสอนแรงหินสอนแรงหินสอนแรงหิน สอนแรงหินไอ้หมูตายเย้ย
มันตาย
เอ๊ะ
จะหมดแล้ว
กายตายเหรอวะ
อะไรมามาทับหินดิมาทับหินดิมาทับหินดิมาทับหินเลยมาทับหินขึ้นหินมาให้หมดขึ้นมาขึ้นมาหิน
เดินคิวเดินคิว
ตอมหนึ่งตอมหนึ่งสอง
ตามบ้าน
พีหน่อยพีหน่อยพีหน่อยปล่อยตายตัวแล้ว
นี่มันตายสอง
ตายสองนะเพื่อน
นี่มันตายสองนะเติมไปแล้ว
สอนตายสอนตายแรงแรงแรง
มาแล้วมาดีเยอะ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 ไม่แรงไม่ออกดีเยอะดีเยอะ เดี๋ยวกูแทงให้กูแทงเองกูแทงอยู่นะ
แบบโดนเวทตาย
ขอเบสที่จริงขอเบสที่จริงขอเบสขอเบสที่จริงขอเบสที่กระแทกอยู่ขอเบสที่ขอเบสที่ตกแรงหมดนะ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 แฟนได้ได้ได้เยอะอยู่เพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สปริงแถบออกแล้ว
เกี่ยวนะเกี่ยวนะกี่แทนละ
รอรอรอมันเดินเข้ามาหาเรามองเตรียมไหนเตรียมนะสาม รอใครมาสามสองหนึ่งไหนขึ้นเลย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 แรงมันตกอยู่ขึ้นหัวมันก็ตกอยู่เพื่อนหัวมันก็ตกอยู่ไหนขึ้นมองขึ้นมองขึ้นไหนขึ้น
โบหน่อยเคโอแซนหน่อย
ตรงแล้ว
อยู่โบอยู่แซนโบ
ตัวหลังถอยไม่ได้ตัวหลังถอยมามาดันแน่ประจำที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 ่เลยประจำที่เลยประจำที่เลยมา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 
โบอยู่โบอยู่โบอยู่
มองสำคัญนะเรื่องสำคัญนะเพื่อนเรื่องสำคัญนะเรื่องสำคัญนะ
ไอ้มองให้ลงมองให้ลงเชียร์หน่อยมองให้ลงดีหน่อย
แซนลง
ตกแล้วหมดแล้วขึ้นขึ้นบ่อมองขึ้นบ่อตัวสำคัญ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 นะโอ้ขามาเพื่อนโอ้ขามามันจะดึงก็วะ มันไปดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ขึ้นต่อ
ดึงดึงขวามาได้ป่ะตรงหลังเราดึงขวา
มาเพื่อนมามาเพื่อนมามาเรื่อยปล่อยเซปล่อยเซเพื่อนปล่อยเซก่อนปล่อยเซก่อนปล่อยเซก่อน
มันดึงมันดึงมันดึง
มันดึงอยู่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 มันโอ้โหสวยไปไหนไปหน้าวาไหนไปหน้าวาผมเองอยู่นี่อ๋อครับ อย่าเดินไปตายอย่าเดินไปตายอย่าเดินไปตายอย่าเพิ่งเดินไปตายให้วีคุมให้วีคุมไหมให้วีคุมไหมให้วีคุมไหม
สวยสวย
ไม่ไม่เอกูคุมได้
บอล
ดูบอลบังมันดูบอลมัน มาเข้านะเข้านะ
ดินให้เยอะที่สุดดินให้เยอะ
เอ๊ะที่สุดกูตัดแลนอยู่มันตกหมดเลยเห็นเปล่าเพื่อนเห็นเปล่าไม่มีแลนเลยน่ะ
ตอนอยู่
ต่อยต่อยไปสวยมากใครต่อยเข้าฝั่งสุดยอดเพื่อน
รถเอเยอะรถเอเยอะรถเอเยอะ
ใจเย็นใจเย็นรอรอรอเหมือนเดิมรอรอ
มึงเอื้อมดิสไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อมบิดเพจเอื้อมบิดไปนะเอื้อมบิดนะอ๋อแทบอ๋ออ๋อแทบอ๋อ
พี่ติกระแทกแรงนะไอ้ไอ้เล็กหน้าหน่อยได้ป่ะ
ให้มันเดินมาเข้าจุดให้มันเดินเข้าจุดฟังไหนเข้าบอลเข้าไหนเข้าบอลเข้าแล้วปล่อยแล้วถอยมาถอยมาถอยมาแดนตัวนึงสวย ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเลยถอยขึ้นมาเลยถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเลยโก้มาโก้มาก็ได้นะเอเอวีน่ามองเล่นปล่อยมือมองหลังมันเป็นบอลเล่นมันหน่อยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นบอลไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นบอลไม่ต้องเล่น ดูแลหน้าหน่อยนะเอเอเอเล่นหน้าหน่อยเอ
เดินขวามา
อ๋อเหี้ยเริ่มเลยลงเลย
ตาย
บีมาเพื่อนบีมาเพื่อนบีมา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 
ไอ้มองให้ลง
แล้วอยู่
ตรงนี้
มาสวย
เลือกได้เลือกได้เลือกได้ต่อยไปต่อยไป
มันมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วจะหมดนิดเดียวจะหมดแล้วนิดเดียวจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดถอยอีกถอนถอยอีกถอนถอยอีก
แต่แต่เลยไป
เอาเองเอาเองเอาเองเออหัวครูมันตาย ไหนเอาไปนะไปคูกลางไปนะไปคูกลางไปเจ๊คิมไม่ต้องแฟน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 ไว้ ไอ้มึงเยอะนี่เยอะแต่คูกลางแกหินอยู่ด้านขวาเอง
หมดแล้วหมดแล้ว
ปูมาพี่ปูมา
แกหินคูแกไปแกหินก่อนไหนไปหน้าวาคูแกไปแกหินไหนไปหน้าวาไม่ต้องตกใจเพื่อนแฟนไป คูแกไปแกหินไว้
พีพี
น้องอย่าเพิ่งต่อยเดี๋ยวกูแรงส่งให้น้องอย่าเพิ่งต่อยฟังสามของหนึ่งน้องต่อย
แล้วแหละ
ต่อย
ไปเลยไปเลยพี่แจ๊ค
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาใจเย็นใจเย็นอีกทีนึงอีกทีได้เพื่อนใจเย็นฟังกูสิ เอาต่อยดังมา
มันเรียก
ต่อส่งเลยนะ
เข้าเข้านะเข้านะออกเซลไปเพื่อนออกเซลไปนะ
รถได้จีวะ
เยอะเยอะเยอะเลยจีเยอะเดี๋ยวกูแทกแรงเองกูแทกอยู่กูแทกอยู่รถเอเยอะกระแทกแรงอยู่ตกแรงอยู่เพื่อนตกแรงตลอด ตกหมดแรงไม่มีแรงดิเซฟดิเซฟมาออกก่อน โดนนี้จะกินเนื้อของมันใจเย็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 นมีคนเอ๋อมีคนข้างหน้าใจเย็นนะใจเย็นไหนรอมอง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 รอปล่อยให้ดงพอได้เพื่อน ใจเย็นนะมาเก็บเอานะคุณนะมาเก็บเอานะฟังสามสองหนึ่งไหนขึ้นไหนขึ้นเลยไหนขึ้นมาเข้าอยู่แล้วไหนขึ้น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 มองปล่อยปล่อยมาปล่อยปล่อยมาถอยถอยถอยมาถอยมาถอยเร็ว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 หน่อยถอยเร็วมาถอยมาถอยมาเร็วถอยมามันมีน้องโดดไปเยอะนะปล่อยหน่อย
กูไม่อยู่หรอ
ซ้อนอยู่นี่ไง
สอนถอยแรงมาอีกเพื่อน
เดิน
ถอยมาถอยมาถอยมาดีได้เยอะได้เยอะมากได้เยอะมากตัดแรงกูตัดแรงให้เพื่อนไม่แรงแรงเลยได้เพื่อนเอตัดเอตัดเอตัดนะเอตัดนะเอตัดนะ เอตัดเพื่อนเอตัดเอตัดเอตัด
วิ่งวิ่งเดินขวามาเดิน
เดินตามมาเดินตามมาคนหลังเดินตามขวามาเพื่อนกูตามมากดแล้วเพื่อนตามมากดแล้วพ้นหน่อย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 
กูอยู่ตรงนี้กูตัดไม่ได้
ให้คานหินปะวะ
ปั๊มเลย
คานหินแกนหินกูแกนมาแกนหินคนหลังตั้งขวาหินเดี๋ยวกูคุมแรงขวาหินให้ขวาไปแล้วนะ
ปากกายตายปากกายตาย
ไอ้นี่ได้แล้วไม่มีแล้วปล่อยคนนึงโก้โก้เอก็ได้กูแลนกูคุมแรงคนหลักอยู่กูคุมคนหลักอยู่กูคุมคนหลักอยู่ทางขวากูคุมอยู่นะเจ๊ทีมครับผมเจ๊ทีมครับผม
ไปจับไป
เจ๊ทีมครับผม
เป็นวิเวทหน่อยเป็นวิเวทหน่อย
เซฟกูเซฟ
กูแลนนะกูแลนทางขวาอยู่นะกูแลนทางขวาอยู่นะกูแลนทางขวานะขวากูแลนเองนะขวากูแลนเอง
ไหนออกเลยไหน
ปล่อยไหนออกปล่อยไหนทิ้งปล่อยทิ้งไปก่อนเพื่อนไหนทิ้งไปก่อนไหนทิ้งไปก่อนปล่อยไหนทิ้งไปก่อน
พี่คิมมายัง
หาเพื่อนหน่อยดิ ฟางคนหลังมาข้างล่างคนหลังมาข้างล่างหน่อยเดินมาข้างล่างเดินมาข้างล่างมากูมากูเลยก็ได้มากูเลยหนีมาเลยหนีมาเลยหนีมาเลยเออ ไหนไปหน้าวับเลยไหนไปหน้าวับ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 ไปหน้าวับเลยไป อ่ารอบนี้เราหนึ่งสู้นะเว้ยเพื่อนมันได้ปะอย่าตายนะ
เบสเบสเดี๋ยวกูได้ให้เอาอะไร
บูบูร้อย
มามาดีเยอะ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 ไม่ออกไม่ออกกระแทกอยู่กระแทกแล้วกระแทกแล้วกระแทกแล้วตกแรงยื้อไกลก่อน กระแทกอยู่กระแทกตกแรงหมดแล้วเว้ยเป็นแทนเพื่อน
เบนอยู่เบนอยู่ตำแหน่งเพื่อน
กระแทกอยู่กระแทกอยู่ เวลาวาไปตกแรงหมดแล้วเพื่อนไหนเย็นไหนเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ระวังไปด้วย
ระวังขอบวิวิเวท
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมองเตรียมนะมองเตรียมนะไหนเตรียมนะบากีนะคุณนะ สามสองหนึ่งขึ้นมองขึ้นขึ้นเลยขึ้นแรกขึ้นแรกขึ้นเลยถอยมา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 ไปเลยถอยมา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 
จมนะจมจม
ถอยมาถอยมามองถอยมาถอยมาคุณดึงไม่สุดนะคุณดึงไม่สุดนะคุณดึงไม่สุดนะ
ถอยมาถอยถอยมา
ต่อเรื่องลอยเซเอาเซเอาบาทเอาเซเอาบาทเอาเวกูดิไปแล้วเอาเวกูดิไปแล้ว
บุกี้
เดี๋ยวที่เดินต่อมึงงงอะไรกันน่ะ
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะไม่มีเกาะนะขอเบสที่หนึ่งขอเบสที่หนึ่งขอเบสขอเบสที่หนึ่งขอเบสที่หนึ่งนะขอเบสที่หนึ่งนะขอเบสที่หนึ่งนะ ขอเบสที่หนึ่งมองไหนมองเตียงไหนเตียงมันปล่อยไหนทิ้งปล่อยทิ้งปล่อยปล่อยถอยมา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 มันมองหินพี่ต่อพี่ที่ว่าหินเลยพี่ต่อ ครูแกนในการหินครูการในการที่เห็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 นปล่อยปล่อยไหนทิ้งไปเลยปล่อยทิ้งไปเลยครูการในการที่เห็นปล่อยทิ้งไปเลย ปล่อยทิ้งไปปล่อยไหนทิ้งไปครูการการหินนะ
ออกตำออกในหิน
มาตั้งมาตั้งเลยมาตั้งเลยมาตั้งเร็วๆอ๋อถ้าไปเลยอ๋อเดี๋ยวตั้งขวาไว้กูยังไม่ได้คุมนะเอคุมไม่หน่อยขวา
เยอะป่ะ
เอคุมขวาคุมขวาคุมขวาขอเบที่ขอเบที่นึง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  ขอเบที่ขาเซ่ขาเซ่แพนเตอร์คุยที่
ตายตายไปเตอร์
แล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 ดูดีดูดี ปล่อยไหนทิ้งปล่อยไหนทิ้งปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งปล่อยแกนหิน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 อย่าแลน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 แกนหินโคนแกนอย่างเดียวพี่โคนอย่างเดียว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออโอเค
เออ
ไอ้ตัดแผนนี้ได้
เอ้ยแผนแผนนี้ work แผนนี้ work
แผนนี้ work เลยบ้านนี้ กูบอกเลยเหี้ย
งานก่อนนะไอ้เหี้ยงาน